ครับคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิว Power Amp นะครับตัวนี้เป็น อะไหล่เก่านะครับ ก็ เก็บอะไหล่เก่ามาประกอบนะครับ ก็ตีเป็นมือสองแล้วกันนะครับ นะครับสองตัวนี้นะเป็นตัว อะไหล่ที่เก็บเก็บ เก่ามั่งใหม่มั่งนะครับ ผสมกันนะนะครับ บางทีบางบางอย่างก็ใหม่บาง อ่าอย่างก็เก่านะครับ ก็ตีเป็นมือสองไปเลยนะครับ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ นะครับ นี่ เป็นหน้า วี ไอ พี นะครับตัวนี้นะ นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับขับกลางแหลมนะครับ ใสๆเลยนะครับ เพราะว่าวงจรเนี่ยมันจะเป็นวงจรกลางแหลมนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่จะเอาไปขับเบสนะครับ ก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้ สิบห้า สิบแปด ได้หมดนะครับ แต่ถ้าหลักๆเลยเนี่ยตัวนี้ขับกลางแหลมจะเหมาะมากเลยนะครับ จะให้เสียงที่สะอาดนะครับ ฟัง ฟังสบายหูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แนวเสียงนะ แนวเสียงเป็นธรรมชาติมากนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ capacitor นะครับก็จะมีเก่ามั่งใหม่มั่งนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็บอร์ดไดจะเป็นของใหม่นะครับ sink จะเป็น sink ใหม่นะครับ แต่ว่าเก่าเก็บนะครับ balance ใหม่นะครับ แผ่น capacitor แผ่น C แผ่นขนาด C นี่ใหม่นะครับ ที อาร์ นี่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทรานซิสเตอร์นี่ใหม่นะ ไม่ใช่ของเก่านะนะครับ หม้อแปลงใหม่แต่เป็นเก่าเก็บนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ พัดลมอะไรต่างใหม่หมดนะครับ ส่วนกล่องนี้จะเป็นเก่านะครับ กล่องนี้เก่านะ กล่องเก่านะครับ ก็จะมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มีรอยนะครับ เนี่ยมีรอย ส่วนฝาก็จะมีรอยบุบ แต่ก็ไม่มีผลกับเสียงนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ โดยรวม ส่วนหน้านี่สวยเลยนะครับ หน้าสวยเลยนะครับ ยังสวยเลยนะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อย นะครับ นี่ ปลั๊กผมก็จัดเป็นอย่างดีให้เลยนะครับ นี่ สายนี่ก็เป็นของใหม่เลยนะครับ สองจุดห้า เลยนะครับ นี่ ปลั๊กอย่างดีให้นะครับ อุปกรณ์ด้านหลังใหม่ นะครับ แต่ยังไม่ได้เป่าฝุ่นนะ นี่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 นะครับ ยังไม่ทำความสะอาดนะ นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ หกพันสองร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ หกพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสั่งตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะนะครับ ส่วนท่านไหนซื้อตัวนี้ไปก็ หกพันสองร้อย รวมส่งนะครับ แล้วก็ ประกันให้หนึ่งปีนะครับ มีปัญหาเช็คซ่อมฟรีหนึ่งปีนะครับ นะครับ หรือลูกค้าจะเอาไปซ่อมที่ไหนได้หมดนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ย มันเป็นเกรดมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ เนี่ย ทรานซิสเตอร์เป็นโตชิบ้าแท้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับ แล้วก็ บอร์ดไดนี่เป็นอะไหล่คัสเกตให้เลยนะครับตัวนี้นะจริงๆแล้วผมกะว่าจะทำใช้เองแหละแต่ว่าอ่ามันติดตรงหน้าเนี่ยนะครับหน้าเนี่ย อ่าผมไม่ได้ใช้แล้วหน้าเนี่ยผมต้องการทำเป็นหน้าของตัวเองแล้ว ก็เลยต้องการปล่อยตัวนี้ออกไปนะครับก็ หกพันสองร้อย รวมส่งให้นะครับ นะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ สำหรับสายฟังบ้านนะครับสายที่แบบเปิดเสียงรวมๆนะครับก็ อะไรใหม่มั่งเก่ามั่งผสมกันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแยกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ หกพัน สองร้อย บาทนะครับคุ้มมากนะครับถ้าไปซื้อมือหนึ่งก็ โอ้จะบวกไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับไฟสวยๆพัดลมแรงๆเลยนะครับสี่ตัวเลยนะครับก็ใช้งานหนักๆได้สบายมากนะครับ นี่เลยนะครับไฟสวยๆนะครับ พัดลมนี้อย่างแรงเลยนะครับ อ่าจัดให้สี่ตัวเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับตัวนี้เหมาะมากสำหรับกลางแหลมนะครับแนวเสียงใสสะอาดนะครับ จะไปขับเบสก็ได้นะครับตัวนี้นะนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการนะครับก็จัดได้นะครับตัวนี้ หกพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ สนใจก็จัดได้นะครับ อ่า สวยๆเลย ถ้าสั่งมือหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะนะครับถ้ามือสองตัวนี้จริงๆมันเป็นอะไหล่มือหนึ่งมั่งมือสองมั่งหลักๆมันจะเป็นมือหนึ่งนั่นแหละอะไหล่ใหม่แต่ว่ามันเป็นเก่าเก็บนะครับ นะครับก็เลย ผมประกอบตีเป็นมือสองแล้วกันนะครับ